สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic นะคะ วันนี้นะคะ บริษัทของเราก็มีสินค้ามานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเครื่องถ่วงล้อนะคะ รุ่น แปดห้าศูนย์ เอ เอส นะคะ รุ่นนี้จะมีฝาครอบนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถถ่วงน้ำหนักได้ เจ็ดสิบ กิโลนะคะกำลังมอเตอร์นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ รองรับขอบล้อ สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้ว ความกว้างของกระทะล้อ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบหก นิ้วนะคะ น้ำหนักของสินค้าโดยประมาณนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอแยกให้ด้วยนะคะ สินค้าของเรามีด้วยกัน สอง สี มีสีแดงและสีฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้พี่ช่างนะคะมาช่วยแนะนำนะคะ วิธีการใช้งานของเครื่องถ่วงรุ่นนี้กันนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตัว แปดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับก็หน้าตานะครับก็จะเป็นแบบลักษณะจอแยกนะครับหน้าจอนี้จะรวบรวมไปทั้งอ่าเป็นจอแสดงผลที่เป็นแบบตัวเลขแบบนะครับเป็น
ค่ะ
แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขให้สามหลักนะครับมีตำแหน่งของจุดถ่วงให้นะครับ
ค่ะ
มีอ่าจุดตำแหน่งของตะกั่วแปะให้นะครับของรูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ่มกดต่างๆอยู่ควบคุมอยู่ด้านขวาก็ตัวเครื่องนะครับก็รับน้ำหนักได้เจ็ดสิบกิโลถามว่าถ่วงได้กี่นิ้วนะครับตัวนี้จับขอบล้อนะครับรองรับได้ถึงถึงยี่สิบสี่เลยนะครับสิบถึงยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ความกว้างนะครับได้ถึงนะครับสิบหกนิ้วเลยนะครับก็ล้อค่อนข้างใหญ่ได้เลยนะครับโดยส่วนมากล้อก็อยู่ประมาณสิบสอง
ค่ะ
สิบสามก็เต็มที่แล้วประมาณนี้นะครับก็เต็มที่เลยครับส่วนน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับก็ตีไว้ร้อยนิดๆนะครับตัวนี้ส่วนอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีนะครับตัวเครื่องนะครับแบบนี้เลยนะครับหน้าจอแยกนะครับมีฝาครอบด้านข้างเป็นระบบออโต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเซ็นเซอร์ควบคุมนะครับพอลงมาปุ๊บเขาจะหมุนเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแกนเองสามสิบหกมิลนะครับตัวนี้
แกนตัวนี้นะคะ
ใช่เป็นแกนมาตรฐานนะครับสามสิบหกมิลนะครับ
สามสิบหกมิลนะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับตัว taper จับศูนย์นะครับตัวนี้ใส่ประคองล้อด้านในนะครับ
ค่ะ
อ่ารูรูในของตัวล้อเองนะครับก็มีให้มาสี่ขนาดครับ นี่ฮะก็จะมี เล็กนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับเล็กไปหาใหญ่นะครับแล้วก็จะมีด้ามขันล็อกนะครับตัวนี้
ค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็คือมากับตัวเครื่องนี้เลยนะ
ขันให้แน่น ใช่ครับผมแล้วก็มีตัวกันรอยแม็กนะครับตัวนี้ให้ จะมีครีมเอ่อครีมคีบตะกั่วนะครับหรือค้อนตอกของตอกตะกั่วนะครับใช่ครับ
ค้อนตอกตะกั่ว
อ่านี่ไม่ได้แถมนะครับอันนี้เอามาเอาเดี๋ยวมา test นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มี ตะกั่วอ่าไว้ calibrate เครื่องนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมา
คาลิเบต
แนะนำอ่าแนะนำเรื่องการ calibrate เครื่องตัวนี้ให้นะครับ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าเรียกร้องมาเยอะนะ แล้วก็แถมให้อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นเวอร์เนียร์วัดขนาดขอบล้อนะครับแล้วก็วัดหน้ากว้างของล้อนะครับ
ค่ะ
ให้สองแบบเลยนะครับตัวนี้อุปกรณ์ที่เขาแถมให้ก็อยู่ประมาณนี้เลยก็คือซื้อไปปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานแล้วกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับก็เตรียมล้อมาเลยนะครับนี่ฮะ
ได้
ล้อก็จะเป็นตอนนี้ที่เอามาก็เป็นเป็นล้อเหล็กนะครับผมจะสาธิตทั้งตอกด้วยแล้วก็แปะด้วยนะครับก็เอาตัวนี้มา test ให้เลยนะครับล้อเองก็มาอันดับแรกนะครับก็เช็คลมลมยางก่อนเลยว่าลมยางเขาเขาอยู่ในสถาสถานะที่ว่าพร้อมใช้งานไหมนะครับก็คือเติมลมให้ให้พร้อมใช้งานนะครับสามสิบสอง
ค่ะ
สามสิบห้านะครับอย่าปล่อยให้อ่อนนะครับอ่อนก็ถ่วงไม่ลงนะครับต่อมาก็เลือกตัวจับศูนย์นะครับ taper จับศูนย์พวกนี้นะครับ
ค่ะ
ให้ได้ขนาดของรูล้อด้านในนะครับ
ก็คือเลือก
ก็ผม
paper อันนั้นให้เหมาะกับรูนี้นะคะ
ใช่ นี่ผมก็จะใช้เบอร์นี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะอยู่พอดีของเขา
ค่ะ
แบบนี้ผมก็จะเลือกใช้เบอร์สองนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็นำล้อขึ้นไปครับเข้าสวมแกนเลยครับ แกนนี่ก็ล็อกให้แน่นนะครับเขาจะมีเกลียวด้านในตอนเขาแยกมาก็เขาจะแยกมาให้นะครับ เขาจะมีเกลียวด้านในก็ขันเข้าไปแล้วก็ใช้เป็นประแจเลื่อนก็ได้ครับจับแล้วก็ล็อกไว้
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็สวมเข้าไปในรูครับ แบบนี้นะครับแล้วก็นำ taper ที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
สวมเข้าไป แบบนี้นะครับ
แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็นำตัวล็อกนะครับบีบตัวสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับ เขาจะรูดเกลียวเข้าไปได้ครับแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยครับเขาจะล็อกเกลียวให้แล้วก็ทีนี้ก็ขันต่อ ทีนี้ถ้าแกนมันหมุนตามนะครับด้านในมีสปริงใช่ไหมตัวเครื่องเองเขาจะมีเบรกด้านล่างมาให้นะครับ
มีเบรกด้านล่างนี่นะคะ
ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
อ่าเหยียบเพื่อไม่ให้แกนมันหมุนนะครับเราจะได้ล็อกง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะเราก็จะล็อกไว้
ก็คือเหยียบเบรกไว้แล้วเราก็ล็อก
ใช่ครับ อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่คือการติดตั้งล้อนะครับเรียบร้อยแล้วก็หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเปิดสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ
ค่ะ
สวิตช์ควบคุมนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับ
นี่นะคะสวิตช์
หน้าจอเขาจะมีตัวเลขขึ้นสองฝั่งนะครับอันดับแรกนะครับเราก็วัดระยะข้างเครื่องนะครับ นี่ครับเข้าหาขอบล้อด้านในครับนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็สังเกตตรงที่ ตัวตัวที่มันยืดออกมานะครับมันจะมีสเกลอยู่ ตอนนี้ก็ขอบเครื่องก็อยู่ที่ห้าครึ่งนะครับ
ค่ะ
ห้าครึ่งเราก็ ป้อนอักษรตัวแรกเลยนะครับทุกล้อนะครับอันดับแรกขึ้นมาก็ต้องตั้งค่าล้อนะครับเราตั้ง A ก่อนนะครับ
ค่ะ
A นะครับได้ห้าครึ่งเราก็กดบวกไอ้ขึ้นลงนะครับตัวนี้ให้มันได้ห้าครึ่งนะครับ นี่ฮะอันนี้มันเพิ่มใช่ไหมครับเราก็ลดลง นี่ฮะ อันดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว B นะครับ ตัว B ก็ขนาดหน้ากว้างของของล้อนะครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับเราก็ใช้เวอร์เนียร์วัดก็ได้ครับนี่ฮะอันนี้หกครึ่งนะครับเราก็เซตเข้าไปเลยครับหกครึ่ง เซตคู่ที่สองนะครับ เป็นหกครึ่ง นี่ฮะไม่ต้องไปกด save อะไรนะครับเดี๋ยวเขาจะล็อกของเขาไปเองนะครับ
ค่ะ
อันสุดท้ายคือ D นะครับ D ก็คือขนาดของวงล้อนะครับว่ากี่นิ้วนะครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้วัดได้นะครับตัวนี้นะครับก็ดึงเข้าขอบล้อแบบนี้นะ ก็สิบห้านิ้ว นี่ฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้เองครับว่าขนาดล้อเท่าไหร่ก็ดูที่ยางก็ได้นะครับส่วนหน้ากว้างของล้อนะครับก็ดูที่ขอบแม็กนะครับหรือขอบกระทะเหล็กนะครับตอนนี้ขอบสิบห้านะครับแล้วก็ป้อนคู่ที่สามไปสิบห้าครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ ฝาครอบลงครับ
ปิดฝา พอปิดฝาล้อนี่ก็จะหมุนเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ อันนี้ก็คือเสียเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่าตัวเครื่องเองนะครับ ด้านซ้ายขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับด้านขวาขึ้นสี่สิบห้านะครับ เราก็นำตะกั่วเข้าไปตอกสี่สิบห้ากรัมต่อมานะครับก็สังเกตไฟที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับแถวตรงทั้งสองข้างนะครับเราจะถ่วงสี่สิบห้ากรัมนะครับแล้วก็หาเอาตำแหน่งไฟตรงนี้ให้เต็มนะครับ
ค่ะ
โดยการหมุนล้อนะครับค่อยๆหมุนล้อให้ไฟเต็ม แบบนี้นะครับ จากนั้นก็หยุดล้อไปเลยครับเราก็นำตะกั่วสี่สิบห้ากรัมที่เราเตรียมไว้นะครับไปถ่วงในจุดของเขานะครับที่เขาที่เขาแสดงนะครับตอนนี้ไฟเต็มนะครับก็แสดงว่าเราก็จะต้องมาถ่วงในจุด สิบสองนาฬิกาของฝั่ง outer นะครับอ่ะก็คือฝั่งนอกฝั่ง outer นะครับก็คือไฟเต็มแล้วนะครับก็ไล่ตามแกนขึ้นมานะ สิบสองนาฬิกานี่คือจุดถ่วงของเขานะครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับ เสร็จถ่วงเสร็จปุ๊บแล้วก็นำฝาครอบลงอีกทีครับ อ่ะนี่ครับเรียบร้อยครับเนี่ยครับก็ตำแหน่งที่ที่ที่เขาที่เขาจัดถ่วงให้นะครับโอเคตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในการถ่วงแบบตอกตะกั่วทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ค่ะ
อ่าโหมดนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรทำตามที่แนะนำตอนขั้นต้นเลยนะครับนี่จะเป็นการถ่วงตะกั่วแบบตะกั่วตอกนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่วตอกแม็กนะครับซ้ายขวานะครับตะกั่วตอกเหล็กซ้ายขวานะครับขอแค่ให้มันเป็นซ้ายเป็นขวานะครับก็ทำตามนี้เลยเราไม่ต้องมาเลือกฟังก์ชันอลูโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการถ่วงแบบอลูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นอลูสองนะครับอลูสองตัวนี้นะครับถ้าเป็นล้อแม็กนะครับที่มีตะกั่วตะกั่วแปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราจะต้องใช้อลูทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าทั้งหมดเลยทั้งสี่แบบนะครับแต่สี่แบบจะไม่เหมือนกันนะครับแบบแรกนะครับ
ค่ะ
เอส ที นะครับตัวนี้นะครับ ควบคุมด้วยปุ่ม F นะครับปุ่มนี้นะสีส้มนี่นะครับ
ปุ่ม
เขาจะขึ้น เอส ที มานะครับเนี่ยฮะ เอส ที เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นค่าถ่วงนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับการถ่วงตะกั่วจุดเดียวนะครับ เนี่ยฮะจุดตรงนี้เลยนะในกรณีที่เราเหลือค่าน้อยๆนะครับเราหาค่าลงไม่ได้ก็คือที่เราแปะไปแล้วเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเราจะบวกหน้าบวกหลังนะครับมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะมาเลือกโหมด เอส ที นะครับแบบนี้ หมุนไปให้เต็มครับเหมือนเดิมครับ นี่แบบนี้ครับแล้วก็นำตะกั่วสิบกรัมนะครับแปะตำแหน่งตรงกลางนี่นะครับตรงกลางแกนนะครับจุดไหนก็ได้ครับตรงนี้ อันนี้คือ เอส ที นะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับ อลูหนึ่ง สอง สามจะควบคุมด้วย เอ แอล ยู นะครับอลูเหมือนกันนะครับตัวนี้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ เนี่ยกดทีนึงปุ๊บมันจะไฟมาติดที่เลขหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้จะแปะซ้ายขวานะครับในกรณีนี้จะเหมือนตะกั่วตอกเลยนะครับจะแปะทั้งนอกนะครับและก็ในนะครับ outer และ inner ครับก็จะแปะทั้งนี้เลยแต่ว่าในกรณีอลูหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับเพราะว่าอ่าตัวแม็กเองเนี่ยเขาไม่อยากให้แปะเห็นตะกั่วนะครับ อ่าบ้านเรานะครับก็จะไปใช้เป็นอลูสองแทน นี่อลูสองตัวนี้ครับ สังเกตสีแดงๆด้านบนนะครับก็จะมีกลางนะครับกับ ติดในนะครับติด inner นะครับกลางก็คืออะไรเขาจะติดหน้าก้านนะครับนี่ก้านแม็กนะครับที่เขาลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก้านแม็กก็คือติดชิดก้านด้านในนี่เลยนะครับ
ด้านด้านใน
ใช่ครับ แล้วก็ติดชิดขอบนะครับของฝั่ง inner นะครับใหญ่ก็ติดประมาณอย่างนี้เลยนะครับบ้านเราจะใช้กันแบบนี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟลึกนะครับหรือว่าเป็นอ่า อ่าแม็กเดิมนะครับก็จะใช้เป็นแบบนี้เยอะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอลูสามก็ใช้เยอะเหมือนกัน นี่อลูสามนะครับก็จะเป็นแปะชิดก้านด้านด้านในเหมือนกันนะครับแปะชิดก้านนะครับชิดก้านด้านในเลยนะครับด้านนอกไม่ต้องแปะนะครับแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ย inner เนี่ยเขาจะเป็นตะกั่วตอกแทนนะครับตัวเนี้ยจะเหมาะกับรถล้อแม็กเดิมๆนะครับที่ออกศูนย์นะครับเดิมๆที่ออกศูนย์มาเนี่ยด้านในเขาฝั่ง outer นะครับเขาจะแปะชิดก้านนะครับแล้วก็ด้านในนี้เขาจะตอกครับโดยหลักๆแล้วบ้านเราก็จะใช้อยู่สองตัวนะครับอลูสองกับอลูสามนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมา test แบบอลูสองให้นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ปิดเปิดเครื่องใหม่เลยนะครับทำทุกอย่างใหม่หมดเลยแบบนี้นะเปิดขึ้นมาครับอันดับแรกก็อย่างที่ผมบอกครับตั้งค่าล้อก่อนนะครับดึง ตัววัดนะครับเข้ามาหาขอบล้อนะครับได้ห้าครึ่งนะครับ แล้วก็ตั้ง A นะครับตัวแรกเป็นห้าครึ่งเหมือนเดิมครับ นี่ฮะหน้ากว้างตัวนี้เมื่อกี้เราวัดได้หกครึ่งใช่ไหมครับแล้วก็กดเข้าไปได้หกครึ่งครับ นะครับขนาดของล้อตัวนี้สิบห้านะครับแล้วก็กดของตัว diameter ของตัว D นะครับไปให้ได้สิบห้าครับ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเรามาเลือกอลูครับเนี่ยครับหนึ่งสองสามนะครับผมจะใช้เป็นอลูสองผมก็กดสองทีครับนี่ติดอลูหนึ่งแล้วนะครับ กดอีกทีจะไปติดอลูสองนะครับ อันนี้ขั้นตอนในการเซตล้อก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ฝาครอบลงให้มันล้ม นะครับมาแล้วครับตอนนี้ตัวเลขนะครับหน้าจอขึ้นมายี่สิบห้า เก้าสิบนะครับนี่ฮะยี่สิบห้า เก้าสิบเนี่ยตัวเลขสองฝั่งนะครับก็จะมีการหมุนไฟ ตำแหน่งแปะนะครับที่ไม่ตรงกันนะครับ เนี่ยผมก็จะเอายี่สิบห้าก่อนไฟเต็มนะฝั่งซ้ายนะครับเราก็นำยี่สิบห้ากรัมนะครับมาแปะตำแหน่งสิบสองนาฬิกาของฝั่ง inner นะครับเนี่ยฮะเราก็เลือกตะกั่วก่อนสิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าอ่าสังเกตนะครับตะกั่วแปะนะครับเขาจะสลับกันมานะครับห้านะครับสลับสิบนะครับสิบ ห้า สิบ ห้า สิบเขาจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ ตัวเลขนี่คือเป็นตัวเลขของตำอ่าของค่ากรัมของเขานะอันนี้ก็สิบกรัมนี่ห้ากรัมนะครับแล้วก็บวกนะครับบวกให้ได้ยี่สิบห้ากรัมก็คือใช้สิบสองตัวใช้ห้าหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะก็แบบนี้เลยนะครับแบ่งมาแบบนี้ จากนั้นก็ลอกกาวออกครับ แล้วก็ไฟที่เราตั้งไว้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็แปะตำแหน่งสิบสองนาฬิกานะครับก็คือตรงกลางแกนนี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ จากนั้นก็เก้าสิบครับ ตรงด้านขวาเนี่ยของเขาค่ามันเยอะใช่ไหมครับแนะนำให้แปะน้อยๆไว้ก่อนนะครับเก้าสิบก็แปะไปสักแปดสิบก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็หกสิบ เดี๋ยวผมจะใส่ไปแปดสิบก่อนนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ทำการถ่วง อ่ะตอนนี้ฝั่งซ้ายเราได้แล้วนะครับห้านะครับเดี๋ยวค่อยไล่อีกทีนะครับตอนนี้นะครับเขาให้เราใส่ยี่สิบห้ากรัมนะครับต่อในตำแหน่งที่เราถ่วงนะครับ เราก็สามารถถ่วงได้เลยนะครับ ใส่ยี่สิบห้ากรัม แล้วก็ถ่วงอีกที นี่ครับเรียบร้อยครับถ่วงง่ายครับกรณีที่เป็นยางใหญ่นะครับยางที่ไม่ใช่แก้มเตี้ยนะครับถ่วงนะครับอาจจะมีการไล่ตะกั่วนะครับในนี้ถือว่าถือว่าลงง่ายตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการใช้งานนะครับก็คือตะกั่วตอกนะครับแล้วก็ตะกั่วแปะนะครับอ่าโอเคต่อมานะครับปุ่มที่เหลือนะครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับก็จะมีนะครับปุ่มตั้งค่านะครับทั้งสาม สามชุดนี้นะครับ รู้ไปแล้วนะครับอารูรู้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อารูก็คือควบคุมอารูหนึ่งสองสามนะครับ
ค่ะ
ปุ่ม F นะครับก็จะมาคุมเรื่อง เอส ที นะครับตัวนี้นะครับตัว C นะครับกับปุ่มไฟล์นะครับคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูครับปุ่มไฟล์นะครับนี่ครับกดเข้าไปนะครับสังเกตหน้าจอจะเปลี่ยนไปครับ นี่ฮะฮะเลขศูนย์เป็นเลขหนึ่งครับเห็นไหมครับ และเลขห้าด้านซ้ายจะเป็นเลขหกอันนี้เป็นเลขห้าเนาะ
อ่าค่ะ
อ่าผมกดไปเป็นเลขหก เห็นไหมครับ ปุ่มไฟล์นะครับก็คือปุ่มเช็คค่าเศษนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะแจ้งสถานะนะครับเซตค่ามาให้เป็นค่า อ่าหลัก หลักห้ากรัมเอาง่ายๆผมก็เรียกไม่ถูกเนาะก็คือมันจะขึ้นทีละห้ากรัม
ค่ะ
ก็จะเป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับก็จะขึ้นจำนวนเป็นเป็นหลักห้าขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอ่า เราจะรู้ค่าเศษจริงนะครับในกรณีเป็นเลขศูนย์ ห้ากับศูนย์ ศูนย์ โดยส่วนมากเราปล่อยผ่านเลยนะครับแต่เราสามารถเช็คได้ถ้าเกิดว่าเรากดไฟล์นะครับ นี่ฮะตัวเลขของฝั่งห้าเนี่ยมันเป็นเลขเก้าแล้วก็นำห้ากรัมไปถ่วงได้อีกนะครับแต่ถ้ากดปุ่มไฟล์นะครับ ตัวเลขเป็นเลขสามเลขสองเราก็ปล่อยผ่านได้เลยหรือว่าตัวเลขเป็นแค่เลขหกเนี่ยเราก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้น
ค่ะ
ขึ้นศูนย์หรือขึ้นสิบมันก็มีนะครับ
ค่ะ
เราถึงให้ปล่อยผ่านนะครับส่วนตัว C นะครับก็คือค่าเคลียร์นะครับเคลียร์สมองเขานะครับ หลังจากที่เราถ่วงไปแล้วนะครับคือศูนย์ ห้ากับศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราถ่วงเสร็จแล้วเราเอาล้อลงใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาล้อรถคันเดิมซึ่งเบอร์เท่ากันขึ้นมานะครับเราก็กดตัว C ครั้งหนึ่งเพื่อล้างสมองเขา แบบนี้ครับตัวเขาจะเป็นศูนย์ ศูนย์หมดเลย ศูนย์ ศูนย์หมดเลยอันนี้คือล้างค่าความจำของเขานะครับชั่วคราวของเขาก็จะมีความจำชั่วคราวอยู่นะครับล้างว่าเขาถ่วงรถถ่วงล้อคันนี้เสร็จสิ้นไปแล้วตอนนี้ก็จะทำทำการดำเนินถ่วงล้อรถคันใหม่นะครับเพื่อไม่ให้เขาจำว่า
ค่ะ
ตัวล้อถ่วงไม่ลงสักทีในกรณีถ้าเราไม่กดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่าก็จะเป็นศูนย์เดี๋ยวก็ขึ้นค่ากรรมมาอีกเดี๋ยวก็เป็นศูนย์ขึ้นค่ากรรมอีกนะครับตัวเครื่องก็จะทำการเปรียบเทียบตะกั่วไปเรื่อยๆจนมันเพี้ยนนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำให้กดตัวเคลียร์ด้วยนะครับตัว C นะครับแต่ว่าเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยตัวล้อเองนะครับ อย่างเงี้ยเวลาตัวล้อเองเนี่ยเขาก็ จะขึ้นค่าเดิมมาให้นะครับก็คือที่เราตั้งไว้เนี่ยครับ ห้าจุดห้า
ค่ะ
หกจุดห้า สิบห้าเนี่ยฮะก็ไม่ต้องสนใจเลยว่าเวลาเรากดตัว C แล้วค่าความจำที่เราก่อนหน้านี้มันจะหายไปไม่หายครับอยู่ที่เดิมครับอันนี้คือเรียบร้อยครับผม
เครื่องถ่วงนี้เหมาะกับรถประเภทไหนคะพี่
รุ่นเจ็ดสิบกิโลนี่นะครับของ แปดห้าศูนย์ เอ เอส นะครับก็จะเหมาะสำหรับรถที่เป็นจากรถเล็กนะครับไปจนถึงรถ
ค่ะ
โฟร์ wheel นะครับก็สามารถถ่วงได้นะครับเพราะว่า body ของเขาค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้เลยก็เป็นร้านยางค่อนข้างไปถึงรถ โฟร์ wheel ได้เลยนะครับ
อันนี้วิธีการดูแลรักษาพี่ช่างมีอะไรแนะนำลูกค้าบ้างคะ
การดูแลรักษาก็เดี๋ยวแนะนำก่อนแล้วกันครับการติดตั้งนะครับของตัวเครื่องนะครับก็ติดตั้งในพื้นที่ค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็เสมอนะครับได้ระดับน้ำหน่อยก็ยิ่งดีเลยนะครับการได้ระดับน้ำทำยังไงก็คือหาระดับน้ำตัวเล็กนะครับจับแกนนะครับในกรณีที่เราใส่แกนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
หาระดับน้ำมาวางนะครับดูว่าเขาเอียงมาฝั่งไหนนะครับเขาเอียงมาฝั่งซ้ายก็ดันขึ้นนะครับแล้วก็หาอะไรชิมนะครับ จากนั้นนะครับได้ระดับพื้นแล้วเราก็ยึดพุกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นมันตรงอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องยึดก็ได้แต่ว่าเราตรวจสอบหน่อยว่าเวลาเราใช้งานหรือว่าเรายกโยกแบบเนี้ยมันโค้งไหมนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องมันโค้งเวลาเราหมุนล้อค่าถ่วงเยอะๆมันทำให้เกิดเรื่องเครื่องสั่นครับค่าถ่วงก็จะไม่ตรงนะครับแล้วก็เรื่องความชื้นอุณหภูมินะครับก็มีส่วนครับความชื้นก็มีผลทำให้อ่าพวกเซลล์ต่างๆของพวกแผงวงจรนะครับเกิดความชื้นสนิมนะครับแต่ส่วนเรื่องอุณหภูมินะครับก็มีส่วนนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเขาจะมีอุณหภูมิที่บอกอยู่ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะอากาศค่อนข้างร้อนเนี่ยก็ไม่ควรจะอยู่นะครับก็ให้มันอยู่ในระบบที่อากาศถ่ายเทได้อย่าไปไว้ในห้องที่มันร้อนๆเพราะว่าตัวเลขพวกนี้จะมีผลหมดเลยพวกไฟพวกนี้ อ่าเขาจะมีอุณหภูมิที่เขาทนได้ส่วนเรื่องน้ำครับก็อุปกรณ์พวกเนี้ยแนะนำเลยนะครับพยายามอย่าให้เป็นสนิมนะครับใช้งานเสร็จก็ชโลมน้ำมันหน่อยนะครับ
ตัวอะแดปเตอร์พวกนี้นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นสนิมเนี่ยบางทีจับล้อเข้าไปด้านในนะครับมันจะไม่ตรงนะครับหรือล้อที่เป็นสนิมเราเอาตัว taper เข้าไปใส่นะครับก็จะไม่ตรงนะครับทำให้ล้อแกว่งได้ทำให้ล้อหลวมได้นะครับ ก็ควรจะดูแลรักษาตรงนี้เรื่องน้ำมันนะครับก็พยายามชโลมให้เขาฉ่ำหน่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงน้ำโดนเขาหน่อยนะครับแล้วก็ล้อเองเวลาใช้งานก็
ค่ะ
ควรล้างทำความสะอาดนะครับขัดสนิมก่อนนะครับจะดีที่สุดครับแล้วก็สุดท้ายมาก็คือเรื่องการ calibrate ใช่ไหมครับที่ที่ว่าลูกค้าสอบถามมาเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมา test เรื่องการ calibrate ให้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ calibrate เลยครับเราจะปิดเครื่องเลยครับแบบนี้ครับอุปกรณ์ที่เตรียมจะเตรียมในการ calibrate เครื่องนะครับก็จะมีนะครับล้อที่มียางแบบนี้นะครับ ล้อที่มียางแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นล้อที่ใช้งานนะครับในกรณีที่แบบไม่เสียมากนะครับอย่างอย่างอย่างล้อตัวนี้เสียมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็นำมาถ่วงก่อนนะครับ แบบนี้อย่างผมถ่วงได้ส่วนละเราถึง calibrate ได้นะครับ
ค่ะ
ก็หรือไม่ก็ถอดล้อที่เราใช้งานที่ล้อไม่สั่นอ่ะที่เวลาวิ่งเราพวงมาลัยไม่สั่นก็คือว่าล้อใช้งานได้เอามา calibrate ได้ครับแต่ว่าต้องมียางแบบนี้
ค่ะ
และแนะนำต้องเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ที่มันตอกซ้ายขวา
เป็นล้อกระทะเหล็ก
ใช่ครับผมต่อมานะครับก็คือตะกั่วร้อยกรัมนะครับเขาจะแถมไปให้ทุกเครื่องนะครับตัวนี้ลูกค้าเก็บไปด้วยนะครับโดยส่วนมากแล้วเวลาเครื่อง
ค่ะ
อ่าถ่วงไม่ค่อยลงหรือว่ามันเด้งเงี้ย จะหาตะกั่วร้อยไม่เจอนะครับตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะครับอย่าไปใช้นะครับ นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะเพราะว่าเวลา calibrate เนี่ยถ้าไม่เข้าใจจริงๆอ่ะติดต่อมาทางบริษัทเราสามารถให้คำแนะนำได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเกือบละเป็นเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือจะไม่มีตะกั่วร้อยกรัมนะครับหายนะครับครับผมเก็บไว้ด้วยครับมันจะอยู่ในซองคู่มือครับเดี๋ยวช่างก็จะแนะนำอีกที
ค่ะ
อ่ะพอเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับสองสิ่งนะครับคือล้อที่มันตอกซ้ายขวานะครับ ตะกั่วร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่เครื่องเลยครับเปิดสวิตช์เครื่องครับ นี่ฮะ เปิดขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บหน้าจอมา standby นะครับ เอ ดี ดี นะครับเราก็ตั้งค่าล้อเหมือนเดิมครับ นี่ครับวัดค่าล้อไปนะครับ
ก็วัดค่าล้อเหมือนเดิมค่ะ
ห้าครึ่งนะครับ แล้วก็วัดระยะเครื่องนะครับชุดแรกให้เป็นห้าครึ่ง แบบนี้ครับอันที่สองหน้ากว้างครับ หกจุดห้า ครับแล้วก็ใส่ไปครับ เนี่ยบวกลบคู่ที่สองนะครับให้เป็นหกครึ่ง เรียบร้อยครับอันที่สามขนาดของล้อครับขนาดล้อนี่ก็สิบห้านิ้วนะครับแล้วก็กดบวกลบสุดท้ายครับเออคือเอา up down นะครับตัวที up down สุดท้ายนะครับ ให้มันเป็นสิบห้าแบบนี้ครับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จากนั้นนะครับการจะเข้าโหมด calibrate นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปละเราจะกดปุ่ม C นะครับกับปุ่ม F พร้อมกันนะครับสองนิ้วนะครับหรือว่าจะใช้สองมือแบบนี้ก็ได้นะครับ
ปุ่ม C กับปุ่ม
กด
F
กดค้างไว้ครับหน้าจอเขาจะขึ้น C A L นะครับเดี๋ยวสังเกตดู อ่ะเนี่ยหน้าจอจะขึ้น C A L จะขึ้นแคล cal นะครับทั้งสองข้างจนไฟด้านล่างเป็นไฟค้างครับแล้วก็ปล่อยมือได้ พอปล่อยมือแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะค้างไว้ให้อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นเราก็เอาฝาครอบลงเพื่อให้ล้อหมุนครับ แบบนี้ครับอ่าขั้นตอนต่อมานะครับตัวหน้าจอเองเขาจะขึ้น add นะครับ เอ ดี ดี นะครับมองเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น add นะครับ add แล้วก็ร้อยนะครับร้อยก็คืออะไรก็คือตะกั่วร้อยกรัมที่เราแถมไปให้นี่แหละครับใช่ครับ แล้วก็หมุนให้ไฟเต็มมาฝั่งร้อยนะครับนี่ พอฝั่ง outer ไฟเต็มนะครับก็เหมือนเดิมครับถ่วงในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็คือกลางแกนด้านบนครับอ่านี่ไฟเต็มนะครับตำแหน่งถ่วงก็ สิบสองนาฬิกาเหมือนกันครับเนี่ยฮะไล่ตามแกนขึ้นมานะครับไฟเต็มแล้วไล่ตามแกนขึ้นมาก็ตีแบบนี้ครับ จากนั้นก็ ฝาครับ เรียบร้อยครับอ่าตอนนี้ย้ายฝั่งแล้วนะครับด้าน inner จะเป็นร้อยแล้วนะครับ แต่ด้านขวาเป็น add นะครับก็คือว่าเอาร้อยมา add นะครับก็คือ นำตะกั่วร้อยกรัมที่เราต่อเมื่อกี้นะครับถอนออกครับ นี่ฮะถอนออกได้เลยครับ นี่ครับ ใช้ตะกั่วคีบออกมานะครับ แล้วหมุนนะครับให้ไฟเต็มนะครับแบบนี้นะครับฝั่ง inner ไฟเต็มแล้วนะครับก็ถ่วงเหมือนเดิมครับในจุดกลางแกนด้านบนครับก็คือ สิบสองนาฬิกา ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไล่กันมาเลย แบบนี้ครับ จากนั้นติดตั้งตะกั่วแล้วนะครับแล้วก็นำฝาครอบลงอีกที หน้าจอจะขึ้น N cal นะครับหรือ cal N นะครับ calibrate นะครับแล้วก็จบการทำงานนะครับ E N D นะครับ ทีนี้ก็เอาฝาครอบลงอีกทีครับ เพื่อให้ล้อหมุนครับนี่ฮะตอนนี้ตะกั่วร้อยกรัมนะครับก็คือร้อยนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ฝั่งซ้ายหนักร้อยนะครับแล้วก็มาดูว่า ตะกั่วร้อยกรัมของเราอยู่ข้างล่างสุดหรือเปล่าครับสังเกตนะครับ โอเคไฟเต็มนะครับตะกั่วร้อยกรัมเราอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ที่เราถ่วงถ่วงไว้นะครับ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ ทำการถอนตะกั่วออกแล้วดูว่าร้อยกรัมนี่มันจะหายไหม แบบนี้ครับแล้วก็นำ ถ่วงอีกทีครับ จากร้อยกรัมเหลือศูนย์ห้าครับตามเมื่อกี้เลย เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราถ่วงร้อยกรัมแล้วเราเช็คเมื่อกี้มันเป็นร้อยกรัมใช่ไหมครับถ้าเราออกร้อยกรัมต้องหายนะครับเพราะเราลบออกร้อยกรัมนะครับเอ่อค่าร้อยกรัมเมื่อกี้หายไปแล้วก็เสร็จสิ้นการ calibrate แล้วก็ทำงานได้เลยใช้งานต่อได้เลยครับโอเคครับ
Okay.
ขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ